ในการมีเพศสัมพันธ์ทางทวารหนักแบบที่พวกเราเนี่ยได้มีกันมาเนี่ยเอ้า
ค่ะ ที่เพิ่งมีเมื่อคืนนะคะ
<laughs> พูดทำไมพูดทำไมทั้งผู้ชายหรือผู้หญิงที่มีเพศสัมพันธ์ทางประตูหลังอะเป็นเรื่องปกติไหมคะเพราะมันเป็นเรื่อง
การขุดทองการระเบิดถังขี้พักค่ะ
ควรจะหยุด
อันนี้ 2022 แล้วนะคะ
ใช่ มันไม่มีใครสนใจคำพูดแบบนั้นแล้วนะคะ
ใช่ เพราะว่าเขาสนใจเรื่องเสี่ยวเท่านั้นเอา
เอาไม่ใช่
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้คุณอยู่กับอาเธอร์
และโอริโอค่ะ
จากช่องคุณแก้ว
เย้ และตอนนี้นะคะทุกคนเราสองคนก็มาอยู่กันที่นี่เลยค่ะศูนย์สลายนิ่วและส่องกล้องระบบทางเดินปัสสาวะโรงพยาบาล
เจริญกรุงประชารัฐค่ะ
เย้
ชื่อฟังดูยิ่งใหญ่มากแต่ว่าเรามาทำอะไรล่ะคะคุณโอริโอ
เราสองคนจะมาตรวจภายในกันค่ะทุกคนวันนี้
ตรวจภายใน
ทำไมคะ
มันเป็นคำของผู้หญิงไม่ใช่เหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะการตรวจภายในนะคะสามารถตรวจได้ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงเลยค่ะก่อนที่เราจะไปตรวจภายในเนี่ยเดี๋ยวเราไปปรึกษาคุณหมอก่อนเนาะ
ถ้างั้นเข้าไปเลยค่ะ ตามมันเลย เปิดยังไงอ่ะเฮ้ยเธอมีเวทมนต์
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาอยู่กันในโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่ค่ะแล้วเราก็รู้สึกเหมือนว่าเรากำลังป่วยปวดหัวขึ้นมาทันที
ไม่ใช่ค่ะวันนี้เรา
ไม่ใช่หัวนี้
เอาหัวนี้
<laughs> เพราะตอนนี้เราอยู่กับคุณหมอนิวัฒน์นะคะ
นะคะ
สวัสดีครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ ขอัให้คุณหมอนิวัฒน์แนะนำตัวสักหน่อยนะคะ
บ ครับผม นายแพทย์นิวัฒน์ ลักขณาวงศ์นะครับเป็นศัลยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญระบบทางเดินปัสสาวะนะครับประจำอยู่ที่โรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์ครับ
ปังมากเพื่อนหนูอะค่ะคุณโอริโอเนี่ยเขาอยากจะมาตรวจเกี่ยวกับทวารหนักเลยใช้คำว่าอะไรดี
อ่า
ก็อาจจะเป็นก้นก็ได้ครับ
อ่
ก้นละกันนะคะใช้คำ
ก้นก็ได้ก็อาจจะ
า
ว่าก้นละกันค่ะส่วนหนูเนี่ยต้องการมาตรวจสิ่งที่เราเรียกกันง่ายๆสั้นๆว่า
เจียว มีให้เรียกว่า
<laughs> ว่ากระจู
กระจูกระเจียว หรือปลาช่อนนะคะ
ปลาช่อน <laughs> ดิฉันต้องการมาตรวจปลาช่อนค่ะคุณหมอเธอมีปัญหาอะไรคะเพื่อน
ฉันไม่มีปัญหาเลยแต่ฉันแค่อยาก <laughs> แต่ฉันก็อยาก
ปัญหาคือฉัน ที่อยากจะรู้ว่าเธอมีปัญหาอะไร
<laughs> ใช่ คือฉันอะต้องบอกก่อนว่าฉันไม่เคยตรวจเลยใช่ไหมแล้วคือฉันอะก็รู้มาว่าการที่เราตรวจจูอะมันก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่ยากเหมือนการที่ผู้หญิงอะไปตรวจภายในอะไรอย่างเงี้ยฉันก็เลยแบบอยากจะลองดูว่าเอ๊ะ
อืม อืม
การที่เรามีเพศสัมพันธ์มาอะไรอย่างเงี้ยเราเสี่ยงไหม อะไรแบบนี้ก็
แล้วคุณหมอมีคำแนะนำอะไรบ้าง
ใช่
ในวันนี้ถ้างั้นคำถามแรกนะคะก็คือว่าเราอยากจะให้คุณหมอเนี่ยช่วยอธิบายหน่อยว่าเราจะ
นะคะ อืม
ในการมีเพศสัมพันธ์ทางทวารหนักแบบที่พวกเราเนี่ยได้มีกันมาเนี่ยเอ้า
ค่ะ ที่เพิ่งมีเมื่อคืนนะคะ
<laughs> พูดทำไมพูดทำไม แบบที่การมีเพศสัมพันธ์ทางทวารหนักเนี่ยค่ะแบบว่า
อืม
เราจะมีวิธีทำยังไงให้มันปลอดภัยแล้วก็ ถูกสุขลักษณะที่สุด
ก็ ก่อนอื่นต้องเริ่มจากความเข้าใจก่อนนะครับว่าการมีเพศสัมพันธ์ทางทวารหนักหรือทางก้นเนี่ยมันมีได้หลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นจูหรือปลาช่อนเนี่ยก็ตามกับก้นนะครับหรือว่าอาจจะเป็นพวก sex toy กับก้นหรืออาจจะเป็นปากกับก้นนะครับซึ่งช่องทางเหล่านี้มันสามารถที่จะติดต่อโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้ไม่ว่าจะเป็นโรคพวกหนองในหนองในเทียม HIV อะไรติดได้ แล้วก็ยังมีโอกาสติดโรคพวกที่มาจากทางทวารหนักหรือลำไส้ได้เหมือนกันนะครับอันที่2ก็คือเราก็จะต้องคุยกับ partner ของเราให้เข้าใจว่า เราจะมีช่องทางนี้ในการมีเพศสัมพันธ์พอเข้าใจกันทั้งคู่แล้วเนี่ยเราก็ มีการเตรียมตัว
ส่วนใหญ่เข้าใจกันก่อนเจอกันค่ะ
ใช้เวลาเข้าใจกันนะเท่าไหร่
คุยกันก่อนที่จะมาเจอกันด้วยซ้ำ
แล้วก็ที่สำคัญก็คืออีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการเตรียมตัวนะเตรียมตัวเรื่องของความสะอาดทั้งที่จูของเราเองแล้วก็ของทวารหนักนะครับหรือว่าถ้าใช้ sex toy ก็ต้องทำให้มันสะอาดบางคนถ้าใช้นิ้วใช้มือเข้าไปก็อย่าลืมตัดเล็บ ทำความสะอาดด้วยนะครับแล้วก็อุปกรณ์ที่สำคัญมากๆก็คือคอนดอมแล้วก็เจลที่ต้องใช้ระหว่างมีเพศสัมพันธ์ทางทวารหนักครับ
ก็ควรจะมีเลย
เราก็เลย เลือกที่จะไปทำเล็บเจลให้สวยที่สุดแล้วเราก็ค่อยยัดเข้าไป
<laughs> เพราะว่ามีคำว่าเจลและคำว่าเล็บเมื่อกี้ keyword
<laughs> ใช่
<laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ทำให้ถูกนะคะ
ค่ะ
เจ้าถุงยางเนี่ยสิ่งที่มันป้องกันได้เนี่ยมีอะไรบ้างคะคุณหมอ
ถุงยางอนามัยนะครับทุกคนก็รู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับว่าใช้ในการ ใส่ไปที่จูของเรานะครับเพื่อลดพวกโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นอกจาก ถุงยางที่ใส่ทางจูแล้วจริงๆมันก็มีถุงยางที่ใช้สำหรับ oral sex ด้วยเหมือนกัน
อ้าวเหรอ
หรือเรียกว่า dental dam สำหรับกรณีที่จะใช้ oral sex กับทางจิ๋มหรือทางทวารหนักก็ใช้ไอ้ตัวนี้ได้หรือถ้าหาซื้อไม่ได้แล้วก็ ตัดไอ้ตัวคอนดอมก็ได้ครับคอนดอมจูเนี่ยแหละตัดเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็ใช้เป็นตัวนี้ได้มันก็ป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้นะครับ
อ่าไปเดี๋ยวต้องซื้อลองเลย
ตายละ ใหม่มากขั้นต่อไปก็คือเรื่องของเจลหล่อลื่นทำไมเจลหล่อลื่นถึงเป็นปัจจัยสำคัญ
คือเจลหล่อลื่นเนี่ยสำคัญมากในกรณีถ้ามีเซ็กทางทวารหนักนะครับเพราะว่า ทวารหนักเนี่ยมันจะไม่มีน้ำหล่อลื่นเหมือนในช่องคลอดถึงแม้เรากระตุ้นทางเพศให้ตายก็มันก็ไม่มีน้ำออกมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะ มีโอกาสเกิดการฝืด ขณะมีการสอดใส่ได้นะครับก็เพราะนั้นตัวเจลเนี่ยใส่เข้าไปควรจะใส่เยอะๆเลยล่ะลดการบาดเจ็บของ ทวารหนักได้นะครับและเจลที่ใช้แนะนำเป็นเจลชนิดที่มันเป็นน้ำหรือเป็นซิลิโคนเบสนะครับอย่าไปใช้พวกน้ำมันเพราะว่าน้ำมันเนี่ยมันก็จะทำให้ตัวถุงยางเนี่ยมันเสื่อมสภาพได้นะครับเจลเนี่ยถือว่าเป็นจุดสำคัญอันนึง คู่กับถุงยางอนามัยในการมีเซ็กทางทวารหนักเลยล่ะครับ
ก็คือเหมือนแบบว่าเวลาที่ฉันอาจจะมีความรู้ว่าฉันอะถ้าเกิดว่าฉันลืมเอาเจลหล่อลื่นมาฉันจะต้องใช้ถุงยางกับเจ้าพวกแบบ
อืม ออยอ่า
ครีมต่างๆ oil ต่างๆอะไรเงี้ยพอรู้สึกว่าเอ้ยมันจะต้องดีแน่เลยแต่
มันจะช่วยมันจะลื่นเหมือนกันอะไรอย่างงี้
แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลยเนาะ
ใช่มันก็จะเพิ่มความเสี่ยงที่ทำให้ถุงยางมันเสื่อมสภาพและถ้าถุงยางมันแตกขึ้นมามันก็ นั่นแหละก็จะมีความเสี่ยงติดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้ก็ถือว่าอันตราย
ค่ะ
อันตรายไปเลย
<laughs> แล้วคุณหมอคิดว่าอันนี้ฉันอยากรู้แล้วคุณหมอคิดว่าการที่เรามีเพศสัมพันธ์ทางทวารหนักเนี่ยมันเสี่ยงมากกว่าการที่เรามีเพศสัมพันธ์ทางแบบจิ๋มอะไรอย่างงี้ไหมคะ
ก็ ที่มันเสี่ยงกว่าเพราะว่าทวารหนักเนี่ยครับด้วยกายภาพของมันเนี่ย มันเป็นลำไส้ใหญ่ส่วนปลายใช่ไหมครับต่อกับรูก้นใช้อุจจาระเพราะนั้นเนี่ยผนังของทวารหนักเนี่ยมันก็จะเป็นผนังลำไส้ที่มันบอบบางกว่าผนังส่วนอื่นบอบบางกว่าผิวหนังเพราะฉะนั้นถ้ามีการเสียดสี เล็กน้อยมันก็อาจจะเกิดการฉีกขาดของทวารหนักได้ง่ายนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือทวารหนักเนี่ยมันมีหูรูดที่ปกติเราใช้ในการอั้นอุจจาระนะครับหูรูดตัวนี้ถ้าเราไม่ระวังเนี่ยเวลาการสอดใส่เข้าไปแล้วเนี่ยหูรูดมันก็รัดแล้วมันก็ยิ่งทำให้ฝืด ทั้งฝืดทั้งไม่มีน้ำหล่อลื่นแล้วก็ผนังบางมันก็ยิ่งมีโอกาสเสี่ยงที่ทำให้เกิดแผลฉีกขาดพอแผลฉีกขาดปุ๊บเชื้อโรคมันก็เข้าไปทางทวารหนักได้ง่ายกว่าแค่นั้นเอง
เข้าได้ง่ายขึ้น
อื
นะครับ
ม
เมื่อกี้ในหัวมาแล้วตอนที่คุณหมอบอกว่าพอมันเป็นหูรูดเนี่ยในหัวมาแล้วมันก็จะทำให้เสียวขึ้น
อืม
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
เพราะว่ามันตอดขึ้นเรื่อยๆเราสามารถใช้คำว่าตอดได้เลยนะคะ
มัน ไม่ใช่ ไม่ใช่นะคะไม่ใช่นะคะคุณหมอคะแล้วพวกเราอยากจะทราบว่าเราจะมีวิธีทำความสะอาดทวารหนักยังไงให้ถูกต้องบ้างอะคะ
อ่า
การมีเพศสัมพันธ์ทางทวารหนักนะครับ แนะนำทั่วไปเนี่ยก็ให้ล้างแบบธรรมดาเลยครับด้วยสบู่อ่อนๆธรรมดาล้างภายนอกก็เพียงพอทั้งก่อนและก็หลังมีเพศสัมพันธ์ก็ถือว่าโอเคแล้วบางคนเขาก็จะใช้วิธีการสวนล้างเข้าไปในทวารหนักใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นพวกสายฉีดหรืออาจจะเป็นพวกลูกบีบลูกสูบนะครับ
ยกมือยกมือยกมือ
คือหนูกำลังจะบอกคือหนูกำลังจะขอ
ยกมือดิฉันค่ะดิฉันค่ะ
คือหนูกำลังจะแทรกอะไรรู้ไหมคะคือคำถามเนี้ยมันไม่ควรออกมาจากปากอีนี่เพราะว่ามันทำอยู่แล้ว คือแบบเป็นคนเป็น expert ควรจะตอบแทนคุณหมอด้วยซ้ำ
อีบ้าไม่ฉันทำอยู่แล้วแต่ฉันไม่ได้รู้ว่ามันสิ่งที่ฉันทำอ่ะ
ถูกต้องไหม
มันถูกต้องหรือเปล่าเพราะฉะนั้นวันนี้คุณหมอจะเป็นคนบอกฉันในสิ่งนี้
อ่าแล้วคุณหมอก็ได้ confirm ในสิ่งที่เธอทำแล้ว
ว่า
ถูกต้อง
แต่ก็อยากให้ระวังตรงที่ว่าส่วนล้างจริงๆเนี่ยทำได้แต่ว่าไม่จำเป็นบางคนแค่ล้างแค่ภายนอกก็พอแล้วครับแต่ถ้าคนไหนถ้า กลัวว่ามันจะเลอะก็ทำได้แต่ก็ต้องระวังจุดที่ต้องระวังอันที่หนึ่งก็คือเรื่องของความดันน้ำที่ใช้นะครับบางคนใช้สายฉีดที่มันแรงดันแรงมากเลยฉีดเข้าไปเนี่ยมันก็ทำให้ ลำไส้มันเกิดแผลได้นะครับอันที่1เรื่องแรงดันน้ำนะครับประเด็นที่2ก็คือน้ำที่ใช้ในการสวนล้างเนี่ยถ้าให้ดีที่สุดเนี่ยจริงๆควรจะเป็นน้ำเกลือ
อ่า
นะครับเพราะว่าลำไส้เนี่ยโดยปกติมันสามารถที่จะดูดซึมน้ำและก็แร่ธาตุเข้าไปในร่างกายได้แต่ถ้าเป็นน้ำประปาถามว่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้แต่ว่าถ้าใช้เยอะๆเนี่ย ไอตัว
แร่ธาตุต่าง
แร่ธาตุในเลือดมันก็จะผิดปกติไปได้เพราะว่าน้ำประปามันไม่มีเกลือแร่อะไรอยู่ข้างในเลยนะครับถามว่าใช้บ่อยขนาดไหนที่ต้องระวังอันนี้มันก็ไม่มีตัวเลขแน่นอนหรอกแต่เขาก็อย่าให้เกินสวนเกินวันละครั้ง
ๆอืม อืม
อาทิตย์หนึ่งก็อาจจะไม่เกิน3ครั้ง
อื
นะครับ
ม
แต่ถ้าสวนเยอะกว่านั้นก็แนะนำน้ำเกลือได้จะดีกว่า
อ่าโอเคถ้างั้นน่ะคำถามก็คือที่โรงพยาบาลมีขายน้ำเกลือเลยไหมคะคุณหมอ
นะครับ
อ๋อมีค่ะตรงนี้เลยค่ะเห็นกันอยู่ค่ะ
มีด้านนี้เลยครับ เตรียมไว้ให้แล้วครับแล้วก็ประเด็นที่3ถัดมาในการสวนล้างก็คือเรื่องของอุณหภูมิน้ำที่ใช้นะครับบางคนถ้ากลัวว่าแบบบางคนอาจจะแบบกังวลว่าแบบจะมีเชื้อโรคหรือเปล่าต้มน้ำซะร้อนเชียวอันนี้ก็อันตรายเพราะฉะนั้นน้ำที่ใช้อาจจะเป็นน้ำอุณหภูมิห้องธรรมดาเนี่ยแหละครับหรือแค่น้ำอุ่นๆก็พอไม่ต้องแบบน้ำร้อนอะไรมากไม่งั้นเดี๋ยวลำไส้มันก็จะ เดือดมันก็จะเป็นการต้มไส้เอามากกว่านะครับ
เหมือนพอพูดต้มไส้แล้วฉันนึกถึงอาหารว่าเนื้อแจ่วจุหรืออะไรอย่างเงี้ย <laughs> ซอยจุอันเนี้ยเป็นคำถามของเพื่อนนะคะเพื่อนฝากถามมาคือเขาสมมุติว่าเขาอะโดนทำรุนแรงมากแล้วเขาอะรู้สึกว่าเขามีบาดแผลข้างในอะไรเงี้ยคุณหมอพอจะมีคำแนะนำหรืออาการปฐมอย่างไรบ้าง
วิธีการรักษา อืม
ครับโดยปกติเวลามีเพศสัมพันธ์ทางทวารหนักเนี่ยมันก็มีโอกาสเกิดการฉีกขาดได้บ้างอยู่แล้วที่บริเวณรูก้นนะครับมันก็จะมีเลือดออกได้บ้างนิดๆหน่อยๆส่วนใหญ่ก็ออกแค่ประมาณสักไม่เกิน2วันนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่ามันมีเลือดออกเยอะหรือมีเลือดออกมาเกินกว่า2วันอันนี้อาจจะต้องแนะนำว่าควรจะไปพบคุณหมอนะครับแต่ถ้าสมมุติมันมีเลือดออกนิดๆหน่อยๆเราสามารถดูแลตัวเองได้ง่ายๆนะครับโดยการเขาเรียกว่าใช้วิธีนั่งแช่ก้นนั่งแช่ก้นคืออะไรเราก็ซื้อกระมังมาอันนึง
นั่งแช่ก้น อืม
นะครับแล้วก็ใส่เป็นพวกน้ำเกลือแค่พออุ่นๆพอนะครับแล้วก็นั่งแช่เข้าไปในกระมังอันนั้นให้เหมือนก้นมันแช่อยู่ในน้ำเกลืออุ่นๆนะครับแช่วันละประมาณ 15-30 นาทีไอตัวแผลที่มันแบบปริฉีกขาดนิดหน่อยมันก็จะสมานกันได้เร็วขึ้นสมมุติมีอาการบาดเจ็บมีอาการเจ็บที่ทวารหนักก็อาจจะซื้อพวกเจลยาชาอะไรมาทาเบื้องต้นได้แล้วก็ถ้าใครมีปัญหาเรื่องของท้องผูกอุจจาระแข็งช่วงนั้นที่ไปมีเพศสัมพันธ์มาก็พยายามอย่าให้ท้องผูกอาจจะกินยาถ่ายหรือกินผักกินอะไรเยอะๆเพราะว่ายิ่งท้องผูก อึแข็งเนี่ยมันก็ยิ่งทำให้แผลมันยิ่งปริมันก็จะยิ่งเจ็บมากขึ้นนั่นเอง
สำหรับราคาการมารักษา
อืม
เกี่ยวกับทวารหนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะอยู่ประมาณเท่าไหร่อะคะถ้าเป็นในส่วนของโรงพยาบาลรัฐแล้วก็โรงพยาบาลเอกชนอะไรเงี้ย
ค่ะ
ในกรณีถ้าสมมุติว่าเป็นโรคหรือมีอาการผิดปกติทางทวารหนักนะครับถ้าโรงพยาบาลรัฐเนี่ยถ้าไปรักษาตามสิทธิ์เนี่ยพวกนี้มันก็จะ ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรอยู่แล้วนะครับก็ใช้การรักษาตามสิทธิ์ได้เลยนะครับแต่ถ้าสมมุติกรณีถ้าไปโรงพยาบาลเอกชนหรือไปคลินิกพวกนี้ก็จะมีค่าใช้จ่ายก็ขึ้นอยู่กับว่าเป็นมากเป็นน้อยขนาดไหนอาจจะหลักร้อยถึงหลักพันประมาณนั้นขึ้นอยู่กับอาการที่เป็นนะครับ
ของเธอคนหลักแสน
2 ล้านค่ะ
ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยแบบไม่ได้เป็นโรคไม่ได้เป็นอะไรเลยเพียงแต่ว่าเราอยากจะมาตรวจทวารหนักได้ไหมคะคุณหมอ
ก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่ามันอาจจะต้องมีเฉพาะแค่บางที่เฉยๆ
เฉพาะแค่บางที่
นะครับ ใช่ใช่ก็จะเป็นอาจจะเป็นพวกคลินิกนะครับที่เฉพาะเจาะจงต่อกลุ่มนะครับหรือว่าอาจจะมีโรงพยาบาลเอกชนบางที่ก็สามารถที่จะตรวจได้เหมือนกันนะครับซึ่งการ check up พวกนี้เขาก็จะเช็ค พวกโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะครับทางรูทวารนะครับแล้วก็อาจจะมีการเช็คเลือดดูพวก HIV ไวรัสตับอะไรด้วย
ปกติแล้วความผิดปกติของทวารหนักที่อยู่ในภายนอกที่เห็นได้สังเกตได้ค่ะมันจะเป็นยังไงบ้างอะคะ
คือถ้าเช็คทางทวารหนักด้วยตัวเองเนี่ยจริงๆมันก็อาจจะเช็คยากหน่อยในวิธีทำใช่
เพราะเรามองไม่เห็นใช่ไหมคะ
มันก็มองไม่เห็นยกเว้นว่ามันแบบเป็นตุ่มเป็นก้อนขึ้นมาชัดๆที่คลำได้หรือเป็นแผลที่เจ็บชัดๆอันนี้ก็อาจจะเช็คได้นะครับหรือบางคนอาจจะลองใช้วิธีพวกส่องกระจกดูใช้กระจกดูมุมอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่งั้นก็ถามกับ partner ของเราก็ได้ครับว่ามันมีอะไรผิดปกติไหม
การที่เราจะมาตรวจภายในของเราตรงทางทวารหนักเนี่ยคุณหมอมีวิธีการตรวจแบบหาอะไรในก้นของเราอะคะถึงจะรู้ว่ามันผิดปกติหรือเปล่า
ครับก็สำหรับขั้นตอนการตรวจนะครับก็เริ่มต้นเลยเนี่ยเราก็จะมีการซักประวัติดูว่า มีความเสี่ยงช่องทางไหนบ้างนะครับบางคนก็ไม่ใช่เสี่ยงแค่ทางทวารหนักอย่างเดียวอาจจะเสี่ยงที่บริเวณจูด้วยนะครับหรือเสี่ยงที่ในช่องปากด้วยนะครับในการ oral sex นะครับหรือแม้แต่คุณผู้หญิงเองที่มีเซ็กทางทวารหนักเนี่ยเราก็ต้องดูว่ามีความเสี่ยงในช่องคลอดด้วยหรือเปล่าพอเรารู้แล้วว่ามีตรงไหนเสี่ยงบ้างเราก็จะไปตรวจหาเชื้อตรงจุดนั้นนะครับ สำหรับทางทวารหนักเนี่ยเราก็จะดูภายนอกก่อนว่ามันมีหูดมีก้อนมีอะไรผิดปกติไหมนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยก็จะตรวจโดยการใช้นิ้ว ล้วงเข้าไปในทวารหนักเพื่อคลำดูว่ามีก้อนหรืออะไรผิดปกติหรือเปล่านะครับแล้วก็จะเป็นใส่เครื่องมือไปทางทวารหนัก ที่ไปดูภายใน
แบบลึกขึ้น
อื
ใช่ใช่แล้วก็บางที่นะครับก็สามารถที่จะตรวจ
ม
สวอปไปดูหาเชื้อพวกโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้ด้วยเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
แล้วมันมีทางอื่นไหมคะที่จะช่วยเพิ่มการป้องกันไปอีกจากภายในสู่ภายนอก
อ่
มันจะมีปัจจุบันเนี่ยมันก็จะมีวัคซีนมากมายนะครับที่ เกี่ยวป้องกันโรคที่เกี่ยวกับเพศสัมพันธ์นะครับไม่ว่าจะเป็นพวกไวรัสตับอักเสบ A B C นะครับแล้วก็มีวัคซีนพวก HPV เหมือนกันนะครับ HPV เนี่ยมันเป็นเชื้อไวรัสนะครับที่ หลายคนจะเข้าใจว่ามันก่อแค่ โรคมะเร็งของปากมดลูกอย่างเดียวนะครับแต่จริงๆเนี่ยถ้า HPV เนี่ยมันไปติดที่จูติดที่ก้นหรือติดที่ปากเนี่ยมันก็ก่อให้เกิดโรคได้เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นหูดหรือเป็นพวกมะเร็งนะครับซึ่งปัจจุบันมันก็จะ มีวัคซีน ที่ฉีดป้องกันได้นะครับเราแนะนำฉีด ผู้ชายกับผู้หญิงนะครับทางที่ดีคือฉีดก่อนที่จะมีเพศสัมพันธ์
จ้ะ
ค่ะ
ครั้งแรกจะดีที่สุดมันก็จะป้องกันได้ในระยะยาว
เธอแล้วเมื่อกี้ก็คือคุณหมออะเขา mention คำหนึ่งก็คือเขาบอกว่าผู้หญิงเนี่ยก็มีเพศสัมพันธ์ทางประตูหลังเหมือนกันก็เคยมาหามารักษากับหมอแล้วอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอมองว่าทั้งผู้ชายหรือผู้หญิงที่มีเพศสัมพันธ์ทางประตูหลังอะเป็นเรื่องปกติไหมคะ
อ่า
ผมมองว่ามันก็เป็นเรื่องของธรรมชาตินะครับมันก็เป็นรสนิยมส่วนบุคคลนะครับ
อือหือ
ที่จริงๆมันก็มีมานานแล้วล่ะตั้งแต่สมัยโบราณสมัยกรีกอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ถูกปกปิดมาตลอดนะครับ
อืม
แต่ว่ามันก็จะมีคนที่ อยากจะทดลองประสบการณ์อะไรที่มัน แปลกใหม่หรืออะไรตื่นเต้นอะไรขึ้น
ตื่นเต้นใช้คำว่าตื่นเต้น
ใช้คำว่าตื่น
นะครับถามว่าผู้หญิงเนี่ย มีเพศสัมพันธ์ทางทวารหนักมีไหมมันก็มีเยอะเหมือนกันนะครับจริงๆมันมีงานวิจัย ของประเทศอเมริกานะครับตั้งแต่ปี 1990 นะครับ เขาศึกษาในคู่แต่งงานชายหญิง ว่าสอบถามว่าเคยมีเพศสัมพันธ์ทางทวารหนักไหมแล้วเคยมีมาต่อเนื่องหรือเปล่านะครับเพราะว่าปี 1990 เนี่ยมีอยู่ประมาณ 10% ของคู่แต่งงานชายหญิงเนี่ยที่เคยมีเพศสัมพันธ์ทางทวารหนักแต่หลังจากนั้นอีกประมาณสัก 10-20 ปีต่อมาก็สำรวจแบบเดิมปรากฏว่าตัวเลขเพิ่มขึ้นเป็น 30-40% นะครับแล้วก็หลายครั้งที่ผมไปดูในอินเทอร์เน็ตอย่างเงี้ยนะครับก็พบว่ามีผู้หญิงเนี่ยหลายคนที่ให้ความสนใจด้วยซ้ำว่าอยากจะมีเพศสัมพันธ์ทางทวารหนักอยากเหมือนอยากลองประสบการณ์ซึ่งจริงๆผมก็มองว่ามันก็เป็นรสนิยมส่วนบุคคลที่มันก็ไม่แปลกอะไร
อ่า
ต้องบอกก่อนว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับเพศ การมีเพศสัมพันธ์คือการมีเพศสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นชายสเตรทหญิงสเตรทหรือว่า
อืม
LGBT ก็ตาม
อืม
ก็คือสามารถมีเพศสัมพันธ์ทางทวารหนักได้ เพราะว่ามันก็คือ การร่วมรักร่วมมีความสุขด้วยกันมากกว่า ไม่น่าจะเกี่ยวกับเพศแล้ว
อืม ใช่ แต่ว่าสิ่งที่อาจจะอยากฝากไว้ให้
นะคะ
concern ก็คือทวารหนักเนี่ยมันอาจจะเกิดบาดแผลได้ง่ายกว่า แล้วมันก็เลยนำไปสู่โรคติดต่อได้ง่ายขึ้นอะไรแค่นั้นเองที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของการป้องกันเท่านั้นเองนะคะก็คืออยากจะให้คนน่ะลดอคติในเรื่องนี้ไป
ค่ะ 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 สมัยก่อนนะเขาก็จะชอบมองว่าการมีเพศสัมพันธ์ทางทวารหนักปุ๊บหรือผู้ชายเดินมาปุ๊บก็จะอุ๊ยต้องมาเดินปิดตูดต้องเอามือปิดตูดอะไรอย่างเงี้ยคือความ
เออ
cliché พวกเนี้ยคือควรจะหมดไปได้แล้ว
ควรจะหมดไปได้แล้วเพราะมันเป็นเรื่อง
ความการขุดทองการระเบิดถังขี้พักค่ะ
ควรจะหยุด
อันนี้ 2022 แล้วนะคะมันโคตรจะเอาแล้วอ่ะ
ใช่ มันเอาแล้วมันไม่มีใครสนใจคำพูดแบบนั้นแล้วนะคะ
มันโอแฟชั่น ใช่ เพราะว่าเขาสนใจเรื่องเสี่ยวเท่านั้นเอา
เอาไม่ใช คุณหมอคะอันเนี้ยเกิดวันหนึ่งที่คุณผู้ชายเนี่ยอยากจะสลับไป ใช้ก้นของผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอคิดว่าแบบเนี้ย มันควรจะมีวิธีที่จะพูดยังไงหรือว่าทำความเข้าใจกันยังไงอ่ะ
Encourage ให้คุณผู้หญิงยังไงให้รู้สึกว่าไม่กลัว
เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของรสนิยมส่วนบุคคลใช่ไหมครับ คุณผู้ชายเองอาจจะอยากลองทางทวารหนักดูหรือดีไม่ดีบางครั้งคุณผู้หญิงอาจจะอยากลองเองก็ได้
อืม
นะครับซึ่งการที่จะเปลี่ยนมาลองทางทวารหนักเนี่ยมันก็ ทำความเข้าใจก่อนว่ามันไม่ได้หมายความว่าคุณผู้ชายเนี่ย จะเปลี่ยนไปอาจจะชอบเป็นชายรักชายหรือเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นก่อนนะครับหรืออาจจะเปลี่ยน ก็อันนี้ก็ไม่แปลกถ้าเปลี่ยนไปชอบนะครับ ก็ พอทำความเข้าใจแล้วเนี่ยเราก็ ต้องคุยกันทั้งคู่ให้มีการยินยอมกันทั้งคู่
อืม
นะครับเพื่อให้รู้สึกสบายใจขณะมีเพศสัมพันธ์
ซึ่งคุณผู้หญิงก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องกังวลในเรื่องของสุขภาพสามารถ
ก็คือเลิกกังวลไปได้แล้ว
ก็คือโรคกังวลได้เลย
อย่างที่บอกไปก็คืออาจจะใส่ถุงยางอนามัยแล้วก็ใส่เจลเยอะๆหน่อยมันก็จะได้ลดอาการบาดเจ็บแล้วก็มีการเตรียมพร้อมอะไรก่อนมีเพศสัมพันธ์อย่างที่ได้พูดไปครับ
ก็หลังจากที่ฟังคุณหมอพูดนะคะแล้วก็เราก็ discuss กันเองด้วยนะคะทุกคนก็รู้สึกว่า
ค่ะ
เธออะเองตัวเธอเองอ่ะก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะให้กล้าที่จะมาตรวจภายในก็คือไม่ต้องอายไม่ต้องกังวลแม้ว่าเราจะเป็นชาย
ค่ะ
straight หญิง straight หรือว่าเป็น LGBT ก็สามารถมาตรวจภายในได้นะคะเพื่ออย่างแรกก็คือความปลอดภัยของตัวเองเนาะแล้วก็สองคือความปลอดภัยของผู้อื่นของคนที่เรารักหรืออะไรอย่างนี้นะคะมันก็จะทำให้การใช้ชีวิตของเราเนี่ยมีความสุขสุดๆไปเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วก็สิ่งที่อยากจะเสริมอยากจะฝากนะคะก็คืออยากจะให้รัฐเนี่ยมีการแบบว่ามาโอบอุ้มสวัสดิการตรงนี้เกี่ยวกับการตรวจภายในนะคะซึ่งไม่ว่าจะเพศไหนก็ตามไม่จำเป็นต้องผู้หญิงอย่างเดียวผู้ชายก็สามารถตรวจทวารหนักได้เนาะผู้หญิงก็ตรวจภายในคือทุกท่านทุกเพศเลยสามารถตรวจภายในได้หมดเนาะหนึ่งเลยเนี่ยเพื่อลดการแพร่เชื้อของโรคด้วยเนาะแล้วพวกเราก็จะได้ มีชีวิตเซ็กส์กันอย่างมีความสุขด้วยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คืออยากจะฝากรัฐไว้ตรงนี้ว่า
ใช่ค่ะ
ถ้ามีสวัสดิการให้ทุกคนได้ตรวจฟรีเนี่ยมันก็จะดี
มันก็จะดีมาก
เนาะแล้วทุกคนก็จะได้แบบว่าปลอดภัย safe sex ด้วยตามที่เราต้องการ
ใช่
นะคะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ขออนุญาตพูดถึงเรื่องจู๋กันบ้างดีกว่า
ใช่ค่ะ แต่แล้วลิ้นทำไม
ไม่หมอก็บอกว่าเนี่ยเจ็บนิดนึงนะครับเจ็บนิดนึงนะครับไม่ต้องกังวลในหัวกูตอนนอนกูก็
คงเจ็บ
สบายมาก
<laughs> ในหัวบอกสบายมาก
คงสบายมากเข้ามาเลย